อืมโอ้ คืมฟ้าคืมฝนบัดจัก เอาไม่ตอกบาดนี่ป้าลุงเอ้ย <coughs> อืม มันครั้งแรกหรือจักเถ่า มาพี่เด้อมาพี่เด้อ เนย <coughs>
อึ๊บ
สีบดบดแนวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อบุญบัด
อืม สองสี่หก
หาเอาไม้ตอกบัดนี่ เฮ็ดสองป้องเลยตัวนี้เฮ้ย
สามเลยบ่
สอง เอาเอาอีกบอดหนึงก็พอมันแก่เลย
บ่
อืม แก่หลายกะมัน บาดมือ มันเป็นติวเลย <coughs> จำได้อยู่บ่บัดทางทางไหนทางกก
โอ้ยเบิ่งตาเดียวบาทเดียวก็ฮู้
เบิ่งตามันติ
อืม
<coughs> เอาพี่น้องไงเนาะสบายดีสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะทางแม่น้องนิวก็ได้ พบพอกันตอนเช้าๆสวยๆมานี่เช้าๆสวยๆ
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม สะออนครั้งแรกในชีวิต
เมื่อไม่ตอก
<laughs>
ตอกมัดเข่าใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้ อ่าสิ
ไปได้ลงเบิ่งเช้านี่ ตั้งแต่ลำป้าไว้บ่ลบ่ลงเบิ่งเลยเป็นไรเช้านี่ออกเลยบ่
ออกพ่วงแหละพี่น้องเอ้ย
ออกเบิดเลย
ตกใจ
ตอนนั้นยังดำกองก้นอยู่บ่
อืม
<laughs> ลงมาบัดนี้อัน อันนั้นที่พ่อบุญ
อืม
ออกหมากแล้วบ่
ตอนนั้นยังดำกองก้นอยู่
ออกเบิดแล้วบ่
ยังอยู่ยังบ่ปานใด
<coughs> ทั้งนี้น่ะเกรียนทั้งนั้นน่ะตัดแหลมด้วย ไปแบบบ่ต้องหันเพียงอะนะ ไปเด้อไปเด้อ โอ้วินเนอร์ไปกวนไม่ตุ้ยเลย ห้องไหนเฮ้ย
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังน่ะ
เออ เฮ้ยพี่น้องไงเนาะเอาแมงแนวกะสบายดีสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันบัดสุขุสุขคนอีกเทื่อหนึงป้าลุงไงเนาะหากะพากันกินข้าวกินน้ำแล้วแม่น้องนิวก็ได้ เลยพากันลงมาอัน เอาไม้ตอกบาดนี้เนาะก็พอบุญ วันนี้ยังบ่ทันได้ออกไปทางใดพอบุญก็เลย ให้เพิ่นเอาไม้ตอกให้ก้อนป้าลุงไงเนาะแล้วจังสิพากันจักให้มันแล้ว พวมอยู่เวียกพวมอยู่ไห้อยู่หน้าป้าลุงไงเนาะเดี๋ยวเพิ่นขึ้นไปเวียกไปงานอีกอะ บ่มีผู้เอาให้ เอามาอย่างน้ำ
หัว
<laughs> มาผลผ้าบ่อ้าสิได้เป็นผู้เฒ่าแล้วบ่นี่ เออเรายังอาตาก็มันบดบดผลยี่ๆอยู่กินอีกอะ ผลหยาดกินอีกอะ <coughs> แม่นสิได้เป็นพ่อเฒ่าแล้วบ่บาดนี้เฮ็ดผลผ้าผลมิด <laughs>
เริ่มแล้วพี่น้องเลย
ลูกสาวเริ่มใหญ่แล้วบ่
สาวเริ่มใหญ่แล้ว
อันฮัดฮัดเป็นพ่อเฒ่าไว้ก่อนบ่
อืม
อืม
แล้วพี่น้องเอาชีวิตชาวไร่ชาวนา อยู่แบบ อ่าธรรมชาติ
โดยสิได้เนาะคันเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับพี่น้องเอ้ย
ชาวไร่ชาวนา
อยู่น้ำไร่น้ำนาอยู่บ่งัวบ่ควายแต่ว่า บ่ได้เงิน
อืม มันไม่ได้พี่น้อง
<laughs> เงินบ่ได้อยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าพู้นแหละชีวิตวันปลายพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็เฮายังน้อยยังหนุ่มยังหาเงินหาคำได้ก็ หาวิ่งหาแล่นก่อนเนาะพ่อบุญเนาะ
อืม
ชีวิตวันปลายจังมาเป็นพ่อเฒ่าแล้วนั่งเผาให้เผาหน้าแล้วบาดนี้
อืม ความฝันมาบุญนี่พี่น้องก่อนชีวิตบั้นปลายนี่อยากมี น้องปลาของตัวเอง
อืม
มีน้องปลาแต่ของลุงนั่นแหละ
มีแต่ของลุงบาดนี้
อ่า
<laughs>
อยากไปสักน้องหนึ่งแล้วก็อ้อมรั้วไว้
เรื่องปลาบ่
อ้อมแล้วก็ปลูกหันปลูกนี่
อืม
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ คืออีพ่อนะ
โดย
คือหน้า
แบบน้องก็บ่เอาเลิกเนาะ
พ่อมาบุญ แม่น
เอาประมาณเพียงแอวซะเนาะพูนเนาะเฮ็ดเป็นใส่ไก่บ่
คือหน้าพ่อวนอยู่บ้านเกิดนะนะเฮ็ดไปนั่นแหละ
โดยเลี้ยงงัว
พ่อพ่อแล้วก็บอกสอนมาแบบนั้น ชีวิตบั้นปลาย
<laughs> พอเฮ็ดเป็นเป็นแบบอย่างบ่
อืม
นั่นก็ คักได้พี่น้องเนาะเมื่ออะไรบ่อยากมาเมื่อหาเราก็ได้
อืม
<coughs> เมื่ออะไรก็เลาะสวนนั่นสวนนี่ของเราเครื่องปลูกของพังสัตว์เลี้ยงเราก็ บ่มีหลายแต่ว่าให้มีทุกอย่างเนาะหุ่นเนาะหมูเราก็มีแม่หนึงเนาะ
แม่น แม่นให้มีครบหั้นนะพี่น้อง
หมู แล้วก็ ควายเรามีบ่ตอนนั้นเฮาเมื่อน่ะ มีเนาะ
โคโคก็มีงัวก็มี
อืมควายงัวแล้วก็ เป็ดไก่ไปลงเลยเนาะมีอย่างละหน่อย
อืม
แบบพอเพียงบ่แบบ เลี้ยงแบบบ่ต้องแบบว่าเลี้ยงกล้ากุ้มเพิ่น เลี้ยงหลายแล้วก็บ่กุ้ม
แม่น
แล้วเอากับผู้แหละมื้อหน้ามื้อในเฒ่าโอไปผู้แหละตอนนี้หาก่อน ผมหาได้
คนแฮงไปไปก่อนพี่น้องต่อมาไปบ่ละ
อืม
อึ๊บ
ไปเอาอันนั้นมาอันเฮ็ดนำกันเด้อ
อืม
มาเกียนนำกันเด้อ
อืม
ซอยกันเนาะ
ได้
โอ้วินเนอร์กะโอ้โอ
ระวังไม้บาดตีนนะลูก
้ บาตีนได้แล้วล่ะเกิดบ่ไม่ใช่ เกิดบ่ไม่ใช่เกิดบ่ไม่ใช่นี่ป้าลูกเอ้ย มันนอนอยู่ในเกิบไก่กับมาสะเนาะเนาะ มันยังจูดเนาะ เอาสบายดีปะลุงกัน สบายดีเห็นงามงามงามก่อน งามงามสบายดีก้มหัวสบายดี เอานั่งทานแม่ไปเอาอันอันอันวาผ้ามาซอยพอก่อน ไว้มันสิบาดหัวมันสิบาดหัวคนเลยนี่ เบิ่งแม่สิไปเอาผ้ามาให้
อึบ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 
เด้อ เคลียร์นะลูกของ เบิ่ง เด้อเด้อพอเด้อ
ตอกเข่าก้อนพี่น้องเลย จักตอกมัดเข่า หัวใหม่ขึ้นไล่ใหม่มาที่บ้าน ลายลำ เอาประท่านกับแก อึ๊บ นี่เด้ออย่าดื้อเด้อ คุยเสือเด้อ กาดบดมันนี่พี่น้องไอ้ตอกมัดเข่ากับบ่แห้งแล้วนี่
จุกจักติ
นี่ย่างไฟ
คือบัดหยาดบัดนั่นอยู่เนาะ
ย่างไฟเสร็จแล้ว
ไปว่าในแถวนั้นเงินเพิ่นน่ะหน่อยเกี่ยวหลายเนาะเนาะ
แม่
ตาปอกซอยพอบุญก่อน เฮ้ย เออ นี่ตุ้ม ตุ้มเลย <coughs> ลูกยังนั่งบ่ อ้าว นั่งลงนี่ลูก โอเคเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรสาเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร เบิ่งเลยหมูเบิ่ง โอเคมาเด้อเบิ่ง
วัดนี่ก็ได้ นอนบ่สบายหลายตอน
อืมหัวลมหัวหนาวออกเริ่มได้จะหน่อยเนาะจะเหยียบไหลเหยียบ วิ่งไปเอายังก็แบบมาหน่อยมาเห็นไป ไปเอามาหน่อยมาก็ลูกเบิ่งเลยไป ไป
หานอนใช้ลูกมาหน่อย
อยู่ใช่ลูกเอาสีเอาสีดำเด้อลูกเด้อ เด้อเอาสีดำเด้อมาให้ปลาลุงเบิ่งเด้อปลาลุงว่ามีแพนด้าว่ะ เอาตัวมีเด้อมาให้ปลาลุงเบิ่งเด้อ อยู่ใส่มันนอนบ่เดี๋ยวนี้อยู่ใส่ นอนเด้ เออนอนกินนม
<laughs>
นอนกินนมปลาลุงเอ้ยหมาเพิ่น
มากินนมคือบินนี่บ่
ไปเอาไปลูกไป ไปเอามาให้ปลาลุงเบิ่งหน่อยไปหมาน้อยนะ กินนมบ่ เออมันนอนอยู่แม่เห็นเมื่อคืนนะ แม่เห็นอยู่กินนี่นะแม่เห็นมันนอนอยู่มันไม่ได้กินนมได้ดอกไปเอาไป แม่มันไปแล้ว ได้ปะ ไปเอาได้ปะ ป้าแม่พาไปเอาไปไป ไป ไปเออ อยู่ท่าอยู่ท่าแม่ไปเอามาให้อยู่ท่า อือหือ
หากโซลาอยู่นี่เขาขายแคมทางก็มีเลยพี่น้องขาย ก็ อ่าโคนละสามสิบพันห้าสิบพันหกสิบพันแล้วแต่ แต่ว่าไม้เขามีอยู่พี่น้องเอ้ย ปาไว้ก็สิได้ มันขึ้นเป็นกอใหญ่ตัดออก
นี่
ว้าว
มาแล้ วอ้าวให้พ่อบุญเบิ่งแน่
มาไผนี่วิน
มาใครนี่
มาวินบ่
มาวินบ่ตัวนี้นะ มาหน่อยเพิ่นบ่รู้เลยแต่ละมื้ออยู่นำแต่นี่ แต่เช้าก็ตื่นมาเช้าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย วันนี้มันใหญ่ก่อนจะอาบน้ำให้มันเนาะ อืม ตูนน้อยบ่น ตุยมุ้ยอยู่ปะลุงเอ้ยหมาเพิ่นก็ได้ หมกซ้ำ เอาบ่เดียวเอา เอา อืมชื่อหยังก็วินชื่อยังไงถามปะลุงดูชื่อยังไงมัน อยากกินข้าวแล้วจ้าอันนี้ใกล้แล้วจ้ากันนี่ มันพานก็นอนอยู่เกลือมันนอนวินเนาะ
คือตุ้ยนุ้ย
อืมตุ้ยน้อยตุ้ยน้อยบ่ บ่วิตัวแม่ซ้ำไหมตัวนี้นะ เฮ็ดวิเดี๋ยวจะไปนั่นพอบุญได้บัดนี้เช็ดเช็ด
อ้าว
สี่โตบ่รู้เนาะเพิ่นได้ไม้ดำไม้ดำได้สี่โตลูกออกมากับตัวดำดำ
อืม
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย หัว ไปเนี่ยไปไม่มาดิแม่สิพานี่น้ำพอนี่ พี่เดี๋ยวว่าเฮ้ยทางหัว เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะ อ้าวมาได้เนาะพากัน เสาะซอยพ่อบุญก่อน มาได้พอลุงเนาะ เสาะหลายๆเติบเมื่อกี้นี่ก็ได้ แต่ก็มันหาและจูดนี่เนาะ
อืม
อึ๊บ <coughs> นั่งใกล้กันก่อนลงเลย พอมีกำลังใจเนาะค่ะ โดยแหละ
โดย
อืมอยู่กับเมียไมแต่เออ ลูกสาวนะ โดย หวานบ่ได้ปลาลุงเอ้ยหวานแล้วลูกให้
เออ
ซ้อมแม่ตลอด พอพอห่านดอดเลยทางน่ะ
อ่า
นี่ไปเบ้ยทางน่ะปลาลุงเอ้ย
หลอด
ให้หวานแน่บิน โอกะ เออ
คุณก็จะ
ถ้าเราเสาะงามมันก็บัดจักก็สบายเนาะคุณเนาะ
จักก็จักอยู่
ถ้าเราเสาะได้มันก็บาดมือเนาะ
อืม
ค่อยๆสอบไปไปเลย อันนี้ไว้เลยบัดอ่ะ บัดเฮาไปไปจักแล้วมันมันซ่า บาดมือ <coughs> เห็นยังลูกน่ะ เอ้ย หมาน้อยนี่นะไปไปแม่บิน
มาหน่อยเขาเด้นี่
มันอยากไปน้ำวินเนอร์เลย มันหาเลยนี่วินเนอร์ หมาน้อยหาเลยลูก หัว หมาน้อยหาแล้ว ใครแต่ว่าไม่เขาก็บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกไปตรงไหนเนาะ ไม่เขาเอง
ไม่เกิดหลายปีนะ
โดย
เหลือไปแล้วไม่ต่อ
มีแต่ลูกหลานมาขอน้ำพี่น้องแบ่งกัน เอาไปไปลูก ว่านี่กับลูกจ้อยมาเอาว่านี่ เป็นลำหนึ่งบ่ แกเราเราตัดลงมาให้นี่กันเนาะ
อืม
แตงนิ้วให้หาเราตัดลงมาให้ลำหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาบ่ได้อยู่ก็เลยบ่ได้เสาะ วันนี้ก็เลยมาสิเสาะจัก ไว้หล่นแล้วก็แย่มันเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็จักมัน เสี่ยว
เหนียว
เหนียว ถ้าบอดอื่นนี่เพิ่นขายได้ปะลุงเนาะ
ขาย
ลำละสามสิบพันได้ปะบุญเด้
บอก
แม่
ไม่ได้
ไม่เนี่ย
เออ
ลำละสามสิบพัน ไม่ตก
เอาก็บอกขาย
เขาไม่ได้ขายเอามีแต่เออน้องบัดนี้ มีแต่ลูกหลาน มันบัด สิเอาก็บ่คือหั่นนะปะลุงเนาะ มีแต่คนกันเอง
เอาเลย ดีแล้ว
อ่า
แบ่งปันน้ำใจกัน
แบ่งปันกันมีแต่ว่าเพิ่นมาแล้วก็แมงนิ้วให้เพิ่นตัดลงให้ แลกกันนะพ่อบุญ
อืม
เพิ่นมาเอาแล้วก็แมงนิ้วให้เพิ่นตัดลงให้เพราะว่าแมงนิ้วขึ้นบ่ได้ สิขึ้นเอาเองก็ตัดลงมาให้แหละเพิ่นอันนี้ให้แหละ แมงนิ้วจักได้อยู่ เวลาพ่อบุญบ่อยู่นะ คือที่พ่อบุญอยู่เพิ่นก็พ่อบุญอัน อันนี้ให้เนาะ
เออ
เพิ่นเอิ้นหยังหลาบเนาะ หลาบไม่ตก
ล้อม
ลอมบ่เจ้าน่ะ
อืม
บ้านข่อยหลาบ
ล้อมใหม่ตอก
อืม เอาละ หลาบแล้วก็จักเอง
ล้อมเล้า
ยังเด้บาดนี้ยังเด้ เอาลูก มาแต่ไส แม่เฮ้ยเพิ่นไปขังมาหน่อยเพิ่นไว้ ไปลุงเอ้ยเพิ่นไปอ้อมมาหน่อยเพิ่นไว้ แล้วว่าเฮ็ดปีสัง บ่เนี่ย เฮ้ยขังไว้นี่เขาเล่าดีอยู่เด้อบัดนี้เฮ้ย เพิ่นก็จักเลยบ่ลงเวลาวินเนอร์บ่อยู่แล้วก็ห้อง
อืม
เคยดิ่นนำกันนะวินเนาะ หมู่มาโอ้วินตัวนี้ คนบ่มีหมู่ดิ่นน้ำมาน้อยบ่ลุงเอ้ย อืม อืมเฮ้ยเบิ่งนี่ดูกันนะ ไอ้นิวลงเฮียนแล้วไอ้นิววินเนอร์ได้สรุป
อืมขึ้นแล้ว
ตาวานให้ป้าลุงหน่อยตี้ ตาวานให้ป้าลุงมองดู ขอแน่นึง หาแม่หลับแล้วยังเอามาอยู่ลูก เพิ่นย้ายว่าเดี๋ยวเพิ่นมาขังหมาหน่อยเพิ่นป้าลุงเลย โมเลดปานไหนเนาะมันเนาะพอเนาะ อากาศพอดี พอดีอยู่แต่ว่าคันเฮาเป็นเวียกเป็นงานที่เฮาก็อยากให้มันแดดนะพี่น้อง นั่นน่ะก็เกี่ยวข้าวแล้วเบิดเด้อปูปลาปฏิพะลุงเนาะ คือสิเบิดได้แม่น้องนิววะฟ้าพุ่นก็ได้
ได้นะเรียกดีเนาะ
<laughs> ได้รอบเดียว เก่านี้ได้สามสี่รอบ ปีนี้ได้ปลารอบเดียว ฝนตกกะบ่ค่อยแห้ง ตกพอดีห้อยเข่าซื่อ เลยบ่เฮ็ดให้มีน้ำหลาย ปวดไปอ้อมมาเพิ่นได้เฮ้ยเอ้ย ลูกเจ้าเฮ็ดบ่ได้ไหมนี่ ต่างซื้อเพิ่นปะลุงเนาะนี่เฮามีอยู่เฮากะ เฮ็ดเอาเอง เด็กตาเด้อเด้อ เอ้าใช่หมาน้อยมันเฮ้ยเนี่ยมิดเลย อยู่กับวินเนอร์นะ
อืม
เงียบ
มอเมมันเนี่ย
<laughs> วิน วินเป็นแม่หมาน้อยว่าตัวน่ะ บ่เนี่ย เพื่อนมันตีให้ เพื่อนหมาน้อยว่ะ จักผ้าน้ำจักอันเครื่องน้ำปะลุงเนาะเขาจะมีเครื่องจักโตะ เครื่องจักก็ไว้เติบ คันเฮาลาบ่คักนี่ก็ลาจักมันก็เสียว ทางพี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวแล้วบ่พี่น้องเนาะ เขาออกเบิดแล้วบ่คอมเมนต์มาบอกแม่น้องนิวแน่ทางนี้กำลังบ่พอบุญ
กินข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เดือนหน้า
เออเอาไว้แล้วดูเอ้ยได้แม่สิไปล้าง เอาตัวใหม่
หนาวกินข้าวใหม่
ประมาณเดือนหน้าเนาะ
เกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เสียงกินปลาน้องลุงจันทร์ดอก
ค่าเกี่ยวข้าวบ่ มีแต่พายอยากกินปลามาเด้อบ่เกี่ยวข้าวช่วงนี้บ่
อืม
โอ้ยข้าวไหม้ปลาลุงเลยเนาะ หนึ่งข้าวไหม้หอมๆปิ้งปลาฮ้อนๆเนาะพ่อบุญเนาะ แบบแบบนั่งกินแบบว่าเขาตึกขึ้นมาใหม่ๆเลยนะปลาลุงเลยเนาะ แซ่บคักดีละ ข้าวไหม้หอมๆแบบจังหน่อยนี่ ได้กินไว้อยู่ดอกเขามันใกล้ห้องสี ตีตีเอาขึ้นไปสีกินก่อนเลย
โย้ย
ตอนนี้กำลังพี่น้องเนาะเข่ากำลังเอา
ขอบใจเด้อ ใจเด้อ เดี๋ยวพอข้ามพอออกก่อน
วินไปเอาจักตอกไป เอาจักกำตุ้ยไปลูก เอาจักตอกกำตุ้ยไป เออ เฮ้ย ขึ้นบ่น่ะ ขึ้นต้นไม้นะ อุ้ยเบื่อนตกบ่ ฮะ ตกได้ มันจะขึ้นไปยัง มึงเลย เก่งแท้วินเด้ออยากขึ้นต้นไม้ คิดดื้อไอ้ตัวนี้เนาะ
ขึ้นต้นไม้วะลูก
ความจำดีขนาด ขึ้นดีได้เฮ้ย
น่ะเงี้ยตกตาเลย
เลยเลย เลย พาบ่ได้บ่เฮ้ย จักต่ออันนี้เขาเดียว กสิซ่าตอนเฮาปอกนี่แหละเนาะ จักหน่อยจักลำจักใดก็สิพ่อก่อนแหละบ่ลงไงเนาะ เพราะว่าปีนี้ ได้ สามลำเลยเด้สามลำสี่ลำนี่แหละเด้
ปกติกลำเนาะ
โอ้ปกติกับสี่ห้าลำนี่แหละ
อืม ไม่ใช่
ขึ้นขึ้นไปใช่น่ะ ขึ้นผ้าวะ ต้นยางอะน่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลงเลย ไปเอาอันจักตอกมาไป ฮะ พุ่นคือเอาหมากผู้พุ่นเลยหมากผู้ หมูมี หมูมีหมาก
มาไปใช้วิน
มาหน่อยไปใส่ลูกเอามาหน่อยมาส่งไปมากินนมไป กินแม่มๆไป
อืม อืม
โอ้ย สร้างเดวินเลย
เรียนลูกไว้ลูกหมาเจ็บนะ ตุ้ยมีพี่น้องมาเล่นน้ำตุ้ย
อันอ่ะ น้องพวกแขก มาดิดน้ำ ผมอมอยู่เทิงพู
หืม เลย เลย ใจ
ใจ
เด้อ นะ
ตกแล้วบ่ขึ้นยา ขึ้นดื้อเลย ใช่ป่ะเลยป่ะ <coughs> เอาไปสับปะลุงไงเนาะปอกอันไม้ช่วยผู้บุญก้อนผู้ แม่นบ่ทางผู้ยังบ่ทันได้ปอกจังดีที่ทางนั้นเนาะ
อืม
พาหากันแล้ว บ่ได้สบายดีปะลุงก่อนจ้ะ สบายดีก่อนตี้สบายดีก่อน สบายดี
เห็นอยู่
เห็นอยู่ สบายดีปะลุงเลยเห็นได้ตาหวานเลยปะลุงนี่ ตาหวานเอาพี่มาพี่มาพี่มายิ้มหวานเลยปะลุงเลยตี้ อ้าวไปไปสับปะลุงเลยเนาะอย่าเห็ดได้ลูก เลย เด้อ ยืดดื้อดื้อนี่เบิ่งไปสับปะลุงไอ้เนาะไว้พบพ่อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพูดเพราะ คลิปนี้สบายดีปะลุงเลยเนาะ ไปแล้วพากันจักต่อก่อน ไปได้พอพูดเลย
โอ้สบายดีพี่น้อง
แม่ลูกชายเจ้าเฮ็ดอันนี้นะ เพื่อน ดื้อบ่เบิ้งนี่เบิ้งเบิ้งอ่ะสบายดีปะลุงบ๊ายบาย บายเนี่ยพายอยากพายอยากกินขนมบ๊ายบาย โอ้ยตัวปวนปะลุงเอ้ยเออ อืมขอโทษแม่